สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะครับ ของช่องเรานะครับผมวันนี้จะนำเสนอเหรียญพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น104นะครับ104เป็นเหรียญจิ๋วนะครับ เหรียญขนาดเล็กเล็กเนี่ยอาจารย์ฝั้นมีหลายรุ่นนะครับหลายรุ่น104 104 105นะครับ106นะครับ108 109นะครับแล้วก็117นะครับ117 116ก็ถือว่าเล็กนะครับแต่เป็นวงรีนะครับเป็นเหรียญวงรี นะครับวันนี้จะพูดถึงรุ่น104นะครับส่วนนี้จะเป็นรุ่น107นะครับรุ่น107ร่มโพธิ์ทองที่เราเรียกกันแล้วก็ร่มโพธิ์ทองเนี่ยก็มี116ก็มีนะครับ แต่อันนี้ข้างหลังจะเหมือนร่มโพธิ์ทอง107นะครับจะเป็นหลังเดียวกันนะครับหลังเดียวกัน นะครับ117นะครับขออภัยอันนี้พูดถึง104ก่อนแล้วกันนะครับ คือเหรียญจิ๋วๆเนี่ย ถ้าสมัยก่อนก็บอกว่าถ้ามีเด็กไปวัดด้วยกับผู้ปกครองนะครับกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ย นะครับ เหรียญจิ๋วๆพวกนี้หลวงปู่มักจะเอาไว้ให้เด็กๆนะครับมาให้เด็กๆงั้นเด็กๆก็จะมีเหรียญจิ๋วๆแบบเนี้ยห้อยคอกันด้วยเชือก ฝ้ายสมัยก่อนนะครับห้อยกันจนสึกเลยนะครับห้อยกันจนสึกเลยก็ บางคนก็เลยบอกว่าเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่เด็กๆอำเภอพันนาเนี่ย ที่อยู่แถวๆวัดนะครับจะได้ห้อยทุกคนถ้าไปเห็นวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นก็จะมีห้อยเหรียญไซส์นี้กันทุกคน นะครับ เพราะว่าหลวงปู่จะชอบเอาให้เด็กห้อยนะครับ นะครับ เหรียญนี้มีขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กนะครับ104นะครับ104นี่สร้างปี 2519นะครับคุณประกอบเล้าพาณิชย์ ร้านโชคชัยสร้างถวายนะครับก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนาคนวโลหะ แล้วก็ทองเหลืองชุบทองแล้วก็จะเห็นเป็นนิกเกิลแบบนี้นะครับนิกเกิลแบบนี้เนื้อข้างในเนี่ยไม่มั่นใจนะครับแต่เป็นชุบนิกเกิล นะครับชุบนิกเกิลนะครับเหรียญจะเห็น ที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิกเกิลนะครับ เนื้อนี้แหละนะครับเนื้อนี้แหละแล้วก็เป็นเหรียญลักษณะเป็นเหลี่ยม แปลกตากว่ารุ่นอื่นรุ่นอื่นจะเป็นทรงกลมนะครับเหรียญเล็กๆนะครับรุ่นอื่นจะเป็นทรงกลมแบบเนี้ยนะครับ ทรงกลมแบบเนี้ยนะครับก็คือเหรียญถ้าไล่ไปเนี่ยถ้าถึงปี 2519 เนี่ยส่วนใหญ่จะทันหลวงปู่ ปลุกเสกนะครับที่มีไม่ทันก็คือ เลยปี 2519 ไปเพราะว่าหลวงปู่มรณะไปแล้วนะครับนะนอกนั้นก็จะอาจจะไปเอาไปรวมกันในพิธี พระราชทานเพลิงศพนะครับ ถ้าเลยไปนะครับถ้าเลยไป นะครับ อย่างเนี้ยเหรียญละขันปี 2520 อันนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ขาวแล้วก็เกจิสายท่านนั่นแหละปลุกเสกนะฮะก็จะเป็นเหรียญเล็กเหมือนกันเหรียญเล็กเหมือนกัน ขนาดใกล้เคียงกัน นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ นั้นดูถ้าดูปีเนี่ยถ้าอยู่ในธรรมเนียบรุ่นเนี่ยจะไปสุดที่ปี 2519 ก็คือที่ทัน นะครับ แต่หลังจากนั้นก็มีอาจจะทำไว้แต่ไม่ทันได้ปลุกเสกนะครับ ไม่มีก็จัดเป็นเหรียญนอกธรรมเนียบไป แต่ก็มีการไปให้หลวงปู่ สายท่านปลุกเสกนะครับ เช่นหลวงปู่ขาวเป็นต้นนะครับ เอาวนกลับมาเหรียญ104เหมือนเดิม นะครับ ขออภัยออกนอกเรื่องไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญกี่เหลี่ยมล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญ9เหลี่ยมนะครับ รูปหน้าพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ แล้วก็เขียนพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร นะครับ ข้างหลังก็จะ ยัน5นะครับ ยัน5นะครับ แล้วก็สอเสือนะครับ จะมีสอเสืออยู่ตรงกลางตรงนี้ ข้างหลังก็เขียนวัดป่าอุดมสมพร นะครับ สกลนครนะครับ โอเคนะครับนะครับ เดี๋ยวดู เหรียญเป็นเหรียญนิกเกิลก็เลยจะเงาเงาหน่อยนะครับ เหรียญเล็กมากนะครับในมือขยับไม่ได้เลยกล้องซูมอัตโนมัตินะครับ จะมีสอเสือตรงนี้นะครับ อันนี้เหรียญนี้สวยนะครับ บางคนก็เลี่ยมทองห้อยนะครับ ข้างในตาจะมีเม็ดตานะครับ ถ้าส่องดีๆนะครับ เห็นเม็ดตาอยู่ นะครับ แล้วก็ตัวฟัน ฝอฝานะครับ ก็จะชนขอบเส้นวงกลมข้างในนะครับ ชนเลยนะครับ ชนเลยนะครับ ดูไม่ยากครับเหรียญรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวตัดนะครับ ไปไวๆเหรียญย่อย ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ หลักร้อยอยู่นะครับนี่นะครับ ชุดนี้นะครับ มันจะมีตัวตัดอยู่ตรงนี้ เห็นนี่ทับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัดนะครับเอียงดูนะครับ ตรงเหลี่ยมนี้นะครับ ด้านนี้ นะครับ เห็นชัดเลย ตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วแต่เราจะยึดมุมไหนนะครับ ยึดมุมไหน เหรียญเก๊มีไหมก็มีนะครับ <laughs> มีไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ก็จะแตกๆเบลอๆหน่อย แตกๆนะครับ แตกๆ ข้างหลังก็ปกติวิธีดูเหรียญทั่วไปนะครับ เราก็อย่าให้มีวงซ้อน อย่าให้มีวงซ้อนนะครับ อันนี้คือรอยปิ้น รอยแทง แล้วก็ห่วงปิ้นนะครับ รอยแทงแล้วก็เนื้อปลิ้นออกมานี่ไม่เป็นไรนะครับอย่าให้มีวงซ้อนๆเป็นวงอยู่เงี้ยระหว่างนะครับ แล้วก็ให้อ่านออก ตัวหนังสืออ่านออกนะครับ อย่าให้เบลอ อย่าให้ติดนะครับ อย่าให้ย่นนะครับ เนื้อโลหะอย่าให้ย่น ส่วนไอ้เนื้อนิกเกิลที่มันหลุดล่อนไปก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ตามกาลเวลานะครับ ปี 19 ผ่านมาหลายสิบปีนะครับ ผ่านมาหลายสิบปี นะครับ ถ้าไม่ได้ซูมกล้องหรือไม่ลงกล้องจะไม่เห็นเลยว่าเนื้อ มีความเก่าอยู่นะครับ ถ้าดูตาเปล่าก็เงาสวยดีนะครับ พอผ่านกล้องก็ถึงเห็นว่านิกเกิลก็มีกระเทาะบ้างนะครับ กระเทาะบ้าง นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญจิ๋วนะครับ เหรียญจิ๋วอีกหนึ่งรุ่น นะครับ104นะครับ104เป็นเหรียญที่เด็กๆแถวนั้นแถววัดแถวอำเภอพันนานี่จะห้อยกันกับทุกคนอะเพียงแต่ว่าใครจะได้ห้อยรุ่นไหนแค่นั้นแหละนะครับหลวงปู่จะเอาอันไหนให้เพราะว่าเด็กก็สมัยก่อนมันไม่มี <laughs> โทรศัพท์มันไม่มีทีวีนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปวัดก็ไปเล่นที่วัดกันหลวงปู่เห็นหลวงปู่ก็จะเรียกมา ก็จะให้อันนี้ตามคำบอกเล่านะครับตามคำบอกเล่าก็จะเอาให้นะครับให้เอากลับไปก็ห้อยคอพ่อแม่ก็ห้อยคอให้เหรียญเล็กๆพวกนี้ก็จะถูกแจกจ่ายไปทั่วไปนะครับก็ยังเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่แล้วก็ยังเห็นสภาพสวยๆเยอะ เยอะนะครับเยอะนะครับราคาไม่แพงน่าใช้นะครับทันหลวงปู่ปลุกเสกนะครับก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับเหรียญรุ่น104นะครับพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรเหรียญจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเหรียญจิ๋วแต่แจ๋วแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบพระคุณครับ